ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ หลังจากที่หว่านข้าวหว่านน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะครับ บัดนี้ก็ที่ไฮ่ที่นาก็มีแต่ข้าวกับหญ้าขึ้นในกันตอกกันแทนาเนาะครับ ครับ ตัวนี้เป็นข้าวนาพี่ชายผมครับ ติดถนนดำ ของเพิ่นก็งามเติบของเพิ่นอยู่ครับ อันนี้เป็นสวนเกษตรครับ เกษตรหมู่บ้านของบ้านหนองหลวงครับ เป็นบ้านของเกษตร ชื่อเกษตรร็อกการเกษตรครับ เฮ็ดเกษตรอินทรีย์โดยตรงครับ เพิ่นอนุรักษ์ต้นหมอกต้นไม้ไว้ครับ ของเพิ่น จากที่เฮาหว่านข้าวหว่านน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ บัดนี้มาชมในการเลี้ยงงัวครับ มาเบิ่งว่าสถานที่ละหม่องแต่ละที่มันก็บ่คือกันเนาะ การเลี้ยงงัวของเพิ่นคือมันอยู่ในคงในคอกโดนหลายมันก็ขามันสิจังครับ เพิ่นก็ได้เอาออกมาล่ามไว้ด้านนอก ที่มีเป็นสวนสาธารณะครับ สวนที่บ่แม่นสนามฟุตบอลฟุตบอลอิหยังดอก ครับ เพิ่นก็ได้เอาออกมาล่ามไว้ในที่สาธารณะที่ไม่ใช่เป็นสนามฟุตบอลเนาะครับ เป็นสนามของหมู่บ้าน สำหรับเพิ่นก็ได้มาผูกวัวผูกควายเพิ่นได้เซาอยู่อาศัยเนาะครับ ครับ งัวควายเพิ่นก็หลายครับ เพิ่นก็มีที่ล่ามที่หยังครับ รถไก่เพิ่นก็มาขายเด้อบาดนี้ครับ ทั้งวัวทั้งควายครับ ทั้งโคกระบือเนาะ หลังจากไฮ่นาตากล้าที่เฮาหว่านข้าวหว่านน้ำไปแล้ว เพิ่นก็ให้โคกระบือมันออกยืดเส้นยืดสายแหน่ เพิ่นก็ได้มาล่ามในสวนที่โล่งของหมู่บ้านเนาะครับ มีที่ให้ผูกวัวผูกควายผูกโคกระบือกันครับ ที่ไร่ที่นาก็คงมีแต่ข้าวแล้วครับ ตอนนี้ก็เร่ง รอบนี้ก็จะได้ไฮ่นาตากล้าก็ผู้แหน่ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ มีปุ๋ยมีหยังลงไฮ่ลงนาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสนามโล่งใหญ่ครับ มีแต่โคกระบือครับ มีแต่โคกระบือ นี่แหละครับ ที่เฮาเอาไว้ในเฮือน ในบ้านที่เฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังไว้ มันก็พื้นที่มันคับแคบเนาะครับ ก็เอาออกมาไว้โฮมกันอยู่ใน เอามารวมกันที่สนามหญ้า สนามสาธารณะเนาะครับ ครับ แต่ละโตก็มีแต่งัวงามครับ วัวตัวใหญ่ๆ ครับ แต่วัวตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับ อยู่ในสนามหญ้าแห่งนี้เนาะ ครับ ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงโคกระบือ ตัวนี้เป็นสวนการเกษตรของเกษตร เพิ่นเรียนด้านการเกษตรมาโดยตรงเนาะ ของเกษตรล็อก ของบ้านหนองหลวงครับ ครับ ข้าวพี่ชายผมก็เริ่มจะได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่ แทงเขียวขึ้นมาอื้อตื้อเลยครับ แทงเขียวขึ้นมาอื้อตื้อเลยของพี่ชายผมครับ ข้าวเพิ่นก็พอเบิ่งพอแยงอยู่ครับ ข้าวปีนี้ก็แต่ละเจ้าก็โอ้ โอ้อยู่ครับ โอเคอยู่ครับ สวยครับ แต่ละเจ้าแต่ละที่แต่ละพื้นนาเนาะ แต่ละผู้คน อันนี้ของกระต๊อบน้อยปลายนาของอาวทิตครับนี่ เป็นกระต๊อบน้อยอยู่ทุ่งนา เลี้ยงโคกระบือ ทำการเกษตรเนาะครับ พื้นที่นั้นก็จะเป็นป่าหม่อน ต้นหม่อน มีแท็งก์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เป็นการเกษตรอีกทฤษฎีหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ต้นไม้ครับ แต่ด้านในเพิ่นบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นเลย ก็บ่ได้เข้าไปถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนบุคคล เป็นที่เกษตรของเกษตรหมู่บ้านครับ เป็นเกษตรหมู่บ้าน ชื่อเกษตรล็อก เฮ็ดเป็นปลอดสารเคมีครับ เฮ็ดเป็นอินทรีย์ทั้งนั้นครับ บ่ว่าแต่ข้าวว่าแต่หยังเพิ่นเนาะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างปลอดสารเคมีครับ เพิ่นเฮ็ดของเกษตร ตรงกันข้ามก็เป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงโคกระบือ ครับ เพิ่นมาแต่ตัดหญ้าเพิ่น ว่าสิพาไปเบิ่งเพิ่นใส่ปุ๋ย ไปบ่ทันครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วครับ ไปบ่ทัน กลับมาสู่สนามโคกระบือครับ ครับ ตอนนี้ก็ราคาโคกระบือก็ถือว่า แต่ละโตก็ถือว่าแพงเติบอยู่ครับ ราคาก็พุ่งกระฉูดอยู่ ราคาวัววันนี้ขึ้นหลายเติบครับ นี่ผมก็จะให้เบิ่งการทำเกษตรเกี่ยวกับทั้งข้าวทั้งการเลี้ยงวัวเนาะ เฮาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังออกจากป่าข้าวป่านาก็เอามาให้วัว จากงัวเคยอยู่ในคอกก็มีที่ล่ามครับ ก็เอาออกมาล่ามไว้ในที่ทุ่งหญ้าครับ ที่สาธารณะ อ๋อครับ งัวมันก็จะได้ผ่อนคลาย ได้ยืดเส้นยืดสาย ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะ พาซิ่ง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการกดติดตามกดซับสไครบ์ผมเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับ